สวัสดีครับพี่น้อง เป็นไงเนาะ วันที่ 16 ที่ผ่านมาน่ะ ถืกเลขกันบ่ ข้อยก็บ่ถืกคือกันล่ะ พามาเลาะทุ่งหามิ้มคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ จักสิได้บ่ได้ดอก มาไกลเติบ แดดก็ฮ้อนคือเก่า ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ นี่วันนี้กอไผ่นี่ มาติดตามกันเด้อครับ จักสิได้จักฮังมื้อนี้ ไปเลาะกัน พอแล้วครับพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย พ้อจักเทื่อนะ ท้อย่างมาไกลแล้ว มื้อนี้ แดดฮ้อน แต่ก็ลมเย็นดีอยู่ แต่แดดแฮงๆ อีหลี กอไผ่บ้าน กอไผ่หนามกอนี่มีอยู่สองฮัง อยู่ฝั่งทางนั้นฮังหนึ่ง ฮังใหญ่เติบ แล้วก็จัดการเอาฮังนี้ก่อน ฮังนี้ทรงสิเอายากกว่า อยู่สูง แล้วค่อยจะไปเอาฮังนั้น ได้มาแล้วฮังหนึ่งครับพี่น้อง ปีนขึ้นไปแปะตาย ฮังกำลังน่ารักเลย หัวน้ำกำลังงามเลย สวยสวยสวย เนี่ยน้ำอัดเต็มขาวปุ้ง ไป เดี๋ยวข้ามฝั่งไปเอาฮังนั่นอีก ในกอนี่แหละ แต่ว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามทางนั้น ไปเอาต่อ เอาเผิ้ง บ่แม่นเอาต่อ <laughs> โอ้ เอายากหลาย ฮางขาดเลยครับ <laughs> ได้แต่หัวหนามมา แต่ว่าฮางมันสิเอาอยู่ดอก ฮางมันอ่อนอยู่ เดี๋ยวกลับไปเก็บเอาเทื่อนึง หัวหนามมันเดี๋ยวเอาไปปาดใส่กระปุกไว้ก่อน ฮางมันสิเอากลับไปกินอยู่ สวยๆๆ พุ้นน่ะ มันเอายาก พอแล้วครับ เข้าบ้านแล้ว ฮอดบ้านแล้วมื้อนี้ ลืมปิดคลิปอยู่ทุ่งนา <laughs> หิ้วอ้อนต้อนมานำฮางน้อยๆ ฮางนี่ สิเอาไปส่งทั้งฮางจั่งซี้ล่ะมื้อนี้ ขายทั้งฮางจั่งซี้ล่ะ แดดฮ้อนอีหลี สรุปได้สี่ฮางมื้อนี้ กลับเข้าบ้านแล้ว เอามาจบคลิปอยู่บ้านนี่ล่ะ เมื่อยบ่ไหว จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องทิดเคนเลาะทุ่งให้แหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ